ยูทูบเบอร์สาวชาวเนเธอร์แลนด์ที่ชื่อ Diana Neven ได้ทำคลิปลง YouTube เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย แนะนำมารยาทสิ่งที่ควรและไม่ควรทำเมื่อมาเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าในสายตาฝรั่งนั้น เขามองกันว่าอะไรบ้างที่เป็นมารยาทที่พึงปฏิบัติเมื่อมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเรา ซึ่งเธอได้ลงคลิปวิดีโอแปลคลิปเลยว่า 15 สิ่งที่คุณไม่ควรทำในประเทศไทย เคล็ดลับการท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบมีมารยาท โดยเริ่มคลิป เธอได้บอกว่า นี่คือเคล็ดลับ 15 ข้อที่คุณไม่ควรทำในประเทศไทย ข้อที่ 1 อย่าอยู่เกินวีซ่าของคุณ เมื่อคุณมาถึงประเทศไทย คุณจะได้รับตาประทับในหนังสือเดินทางของคุณ และหากคุณอยู่เกินกำหนด คุณจะถูกปรับที่สนามบินอย่างแน่นอน และคุณอาจจะถูกแบนจากประเทศไทย ซึ่งไม่มีใครอยากถูกแบนจากประเทศไทย ดังนั้นอย่าอยู่เกินวีซ่าของคุณ ข้อที่ 2 อย่าทำอะไรผิดกฎหมายในประเทศไทย เมื่อคุณอยู่ในประเทศไทย ควรปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ดังนั้นหากคุณทำอะไรผิดกฎหมายในประเทศไทย คุณอาจจะต้องติดคุก และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่คุณไม่ต้องการเมื่อคุณไปเที่ยวพักผ่อน ดังนั้นอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ข้อที่ 3 อย่าพูดจาไม่ดีพาดพิงเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์หรือพระราชวงศ์ ประเทศไทยมีความเคารพต่อสถาบันกษัตริย์และราชวงศ์เป็นอย่างมาก ดังนั้นอย่าพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับสถาบัน เพราะอาจทำให้คุณมีปัญหาได้ ข้อที่ 4 อย่าแตะต้องตัวพระสงฆ์ ห้ามจับหรือโดนตัวพระ เพราะถือว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก จึงห้ามแตะต้องตัวพระโดยเด็ดขาด หากคุณจะถ่ายรูป คุณต้องแน่ใจว่าคุณจะไม่แตะต้องพวกเขา และต้องให้ความเคารพและรักษาระยะห่าง เพราะพวกเขามีความศักดิ์สิทธิ์สูง และห้ามสัมผัสพวกเขา ข้อที่ 5 อย่าลืมยิ้ม คนไทยมีความเป็นมิตร และพวกเขายิ้มเสมอ เพราะเป็นมารยาทที่สำคัญที่พวกเขามี ประเทศไทยยังเป็นที่รู้จักในนามดินแดนแห่งรอยยิ้ม ดังนั้นเมื่อคุณพูดคุยกับใครสักคน อย่าลืมยิ้ม ถือเป็นการให้เกียรติและเป็นมิตรอย่างยิ่ง ข้อที่ 6 อย่าทักทายคนไทยด้วยการจับมือ หากคุณทักทายคนไทย อย่าจับมือพวกเขา มันจะเป็นการให้เกียรติและสุภาพมากกว่า หากคุณทักทายพวกเขาด้วยการไหว้แบบนี้ ข้อที่ 7 อย่าชี้ด้วยมือหรือด้วยเท้า ถือว่าหยาบคายมาก หากชี้ด้วยมือหรือเท้า ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ และการใช้ส่ายหัวของคุณแทน ห้ามใช้เท้าชี้เด็ดขาด เพราะถือว่าหยาบคายมาก ข้อที่ 8 อย่าแตะต้องศีรษะของผู้อื่น คนไทยถือว่าศีรษะของตนเองศักดิ์สิทธิ์และเป็นส่วนที่สะอาดที่สุดของร่างกายการไปแตะศีรษะคนอื่นจึงหยาบคายมากและเป็นการไม่เคารพดังนั้นหลีกเลี่ยงการทำ ข้อที่ 9 อย่าเหยียบธนบัตรไทย บนธนบัตรหรือเหรียญของไทยส่วนใหญ่จะเป็นรูปกษัตริย์ดังนั้นหากคุณทำเงินหล่นอย่าใช้เท้าเหยียบบนเงินนั้นซึ่งถือเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างยิ่ง พยายามใช้มือจับจะดีกว่า ข้อที่ 10 อย่าสวมเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมไปวัด อย่าเข้าไปในวัดโดยสวมรองเท้าอยู่ควรถอดรองเท้าไปข้างนอก และสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมเวลาไปวัด ควรสวมเสื้อผ้าที่ปกปิดไหล่และเหนือเข่าของคุณ ถือเป็นการไม่เคารพ หากคุณสวมกางเกงขาสั้นมากๆและเสื้อเปิดไหล่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการถอดรองเท้า หากคุณเข้าไปในวัดคุณควรถอดรองเท้า ข้อที่ 11 อย่าจองทัวร์ออนไลน์ จองทัวร์ที่บริษัททัวร์ในประเทศไทยดีกว่า หากคุณต้องการทัวร์เช่น ทัวร์ในเชียงใหม่หรือกรุงเทพ อย่าจองทัวร์ผ่าน Booking หรือ TripAdvisor ให้จองกับตัวแทนการท่องเที่ยวในท้องถิ่นพื้นที่นั้นเพราะคุณจะได้ราคาถูกกว่าการจองกับแอปออนไลน์อย่างแน่นอน ข้อที่ 12 อย่าเช่าสกูตเตอร์โดยไม่ถ่ายรูปก่อน หากคุณเช่าสกูตเตอร์อย่าลืมถ่ายรูปจะได้มีหลักฐานว่ารอยขีดข่วนบนสกูตเตอร์นั้นอยู่บนสกูตเตอร์แล้ว ฉันไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนแต่ได้ยินว่ามีคนมีปัญหาในการเช่าเมื่อนำสกูตเตอร์กลับมาพวกเขาต้องจ่ายเงินค่ารอยขีดข่วนหรือรอยบุบที่มีอยู่แล้วดังนั้นอย่าลืมถ่ายรูปสกูตเตอร์ก่อนเช่า และอย่าขับรถชิดขวาให้ขับรถชิดซ้ายฉันมาจากเนเธอร์แลนด์ฉันคิดว่าสำหรับฉันมันเป็นเรื่องยากและสับสนมาก ที่ในประเทศไทยคุณต้องขับรถทางด้านซ้ายของถนน ถ้าคุณมาจากสหราชอาณาจักรหรือออสเตรเลียมันเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณ ข้อที่ 13 อย่ากินอาหารริมทางที่ไม่ได้ปรุงสดต่อหน้าคุณ หากคุณต้องการทานอาหารที่แผงริมอาหารริมถนนหรือว่าตามฟู้ดเพจตรวจสอบให้แน่ใจว่าอาหารที่คุณสั่งนั้นทำสดใหม่ เพราะคุณไม่มีทางรู้ได้ว่าอาหารที่ทำมานั้นนานแค่ไหนก่อนที่คุณจะมาที่นี่ดังนั้นมันอาจจะเสีย ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ทานอาหารตามร้านข้างทางที่อาหารปรุงสดใหม่สำหรับคุณจริงๆ อีกอย่างของอาหารก็คืออย่ามองข้ามสถานที่ที่อาจดูไม่หรูหรามากนักเพราะจากประสบการณ์ของฉันอาหารที่อร่อยที่สุดคือร้านลับที่ดูไม่หรูหราดังนั้นอย่าตัดสินร้านอาหารจากรูปลักษณ์ภายนอกในประเทศไทยมันอาจดูไม่หรูหรามากนัก แต่อาหารอาจจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่คุณเคยทาน อีกเรื่องก็คืออย่าลืมเช็ดช้อนส้อมหรือตะเกียบของคุณก่อนที่จะใช้ ร้านอาหารหลายแห่งในเมืองไทยมีและตะเกียบจะอยู่บนโต๊ะที่ทำความสะอาดแล้วแต่ต้องแน่ใจว่าได้เช็ดทำความสะอาดก่อนที่คุณจะใช้มัน ข้อที่ 14 อย่าจองที่พักที่ไม่มีคะแนนหรือได้คะแนนต่ำกว่า 7 ดาว คำแนะนำของฉันคือการจองโรงแรมหรือ Airbnb ที่มีคะแนนอย่างน้อย 50 คะแนน และอย่างน้อย 7 ใน 10 ดาว เพราะเมื่อสถานที่ไม่มีการให้คะแนนใดๆ ก็อาจจะเป็นกลโกงและอาจไม่มีอยู่จริง และยังอาจแตกต่างไปจากที่เห็นโดยสิ้นเชิงอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือไม่ตรงปกนั่นเอง ข้อที่ 15 อย่าซื้ออะไรโดยไม่พูดถึงราคา ถ้าไม่มีการตั้งราคาไว้แล้ว คืออย่าซื้ออะไรหรือซื้ออาหารหรือขึ้นแท็กซี่ก่อนจะรู้ราคา ดังนั้นหากคุณขึ้นแท็กซี่ ให้พูดถึงเรื่องราคาและต่อรองราคาให้ชัดเจนกับสถานที่ที่คุณจะไป หากคุณไปนั่งที่ร้านอาหาร ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเห็นเมนูพร้อมราคาก่อนตัดสินใจซื้ออาหาร และหากคุณต้องการซื้ออะไรบางอย่างไม่มีราคากำหนด อย่าลืมต่อรองให้ราคามันถูกลง อย่ากลัวที่จะต่อรอง อย่าถูกหลอกลวง ฉันอยากจะบอกคุณว่าหากมีคนเดินสุ่มเข้ามาหาคุณ พร้อมกับข้อเสนอหรืออะไรที่เสนอให้คุณ มันอาจจะเป็นการหลอกลวง ดังนั้น พวกเขาก็จะพยายามเอาเปรียบคุณและคิดเงินคุณมากเกินไปสำหรับสิ่งของหรือพาคุณไปสถานที่ที่คุณไม่อยากไปจริงๆ สุดท้ายคือ อย่าดื่มน้ำประปา ในประเทศไทยจริงๆแล้วน้ำประปาไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ด้านสุขภาพ คุณสามารถใช้อาบหรือล้างแว่นตาหรืออะไรก็ได้ แต่อย่าดื่มมัน ดื่มน้ำที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven หรือร้านค้าเล็กๆในพื้นที่ เน้นว่าอย่าดื่มน้ำประปา ให้ดื่มน้ำขวดที่ขายดีที่สุด และนี่คือมุมมองสิ่งที่ไม่ควรทำ 15 ข้อของสาวฝรั่งที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้รีวิวเอาไว้ ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ